ขอกลับสวัสดีทุกคนด้วยแล้วในวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Resident Massacre Massacre เอ้ยแบบ Resident Massacre เอ้ยไม่มันแบบมันมันมันป่วนยังไงวะเอาเอาเป็นว่ามันเป็น map แบบแนวอะไรวะแบบแนวผีเหรอ
แบบแนวผีให้อยู่ถึงหกโมงเช้าไอ้น้อง
Sorry
อ่ะอธิบายให้เข้าใจนิดหน่อยว่าแบบนี้เป็นยังไงนะครับ Resident Massacre Massacre อะไรก็อ่านยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็ก็เนื้อเรื่องแบบนี้นะครับผมก็มีอยู่ว่าเราเนี่ยกลับมาจากการทำงานนะครับผมกลับมาบ้านนะครับเราก็ไม่ได้เออ expect เราไม่ได้คิดว่าจะมีข้อความจากรัฐบาลนะครับ บอกเราว่าเราเนี่ยจะต้องป้องกันบ้านให้ดีนะ ป้องกันตัวเองเอาไว้อยู่แต่ในบ้านเอาไว้ เพราะว่าแม่งมีไอ้สัตว์ประหลาดหิวกระหายเลือด
อยู่นี่ลงมา
เออเตอร์เตอร์ผีไปแล้วนะผีไปแล้วน่ะ
ปีศาจร้ายไอ้เหี้ย มันมึนตึบเลยอะ
ไปขึ้นรถเว้ยขึ้นรถขึ้นรถ
บอกข้างๆมีคนนั่งหรือยังอะคะ
ไปเลยไปเลยบิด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 
สองคนนี้เคยเล่นมาก่อนแล้วนะ แต่ผมไม่เคยเล่น เพราะฉะนั้นผมไม่รู้เหี้ยอะไรเลย ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
โดนกูปั่นแน่โดนกูซี่ด่าแน่
ไอโย สี่โมง
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
แล้วเข้าบ้านยังไง เอ้ย โอเคผลักกันได้ด้วยว่ะ เจ๋งเลย
ไอ้สัสเปิดประตู Open the door
โอชิบหายแล้วทางหลัง มา
Open the door
เหี้ย เนี่ยพอพอเข้าบ้านปุ๊บ first person ออก first person what the
Open the door
เตอร์เตอร์มาเก็บไฟฉายด้วย
เขาบอกให้เราฟังฟังเรดิโอเหรอ
อืม
เก็บไฟฉาย เก็บ กด F เพื่อไฟฉาย โอเค ข้างบนบ้านมีอะไรบ้างไหมที่คุณลืมเปิดเสียงเกมอะ
เตอร์เราขึ้นมาชั้นสองดูดิ แฮ่
เฮ้ย
โกโก้กลัว
โอเคโคตรปลอมอ่ะ
ก็อ่าเดี๋ยวกูแปะแผ่นไม้ให้ดีกว่า
มีแบตด้วย มีโค้ก อะไรอ่ะ อ๋อ เตรียมเตรียมสำหรับคืนนี้ อะไร เขาบอกให้เราตั้งกล้อง ท่อ เอ้ย เว้นทำอะไรกับท่อวะ ลูด หาของ แสงไฟทำให้เราปลอดภัยเหรอ
อืมเปิดไฟตรงสวิตช์อ่ะมันมีสวิตช์ไฟอยู่อ่ะใน
อ่าใช่
แล้วเราก็ต้องป้องกันกระจกด้วยการแปะแผ่นไม้
ห้องอ่ะ
ปะโปะโปะแผ่นไม้
เตอร์เตอร์ถ้าเจอผีให้เตอร์กดเปิดสวิตช์ไฟนะมันในมันจะมีสวิตช์ไฟอยู่อ่ะปุ่มขาวๆอ่ะ
โอเค ฮัลโหล กูหยิบแผ่นไม้ไม่ได้อะ
แล้วมึงเห็นค้อนในมือตัวเองไหมล่ะ
เห็น
ใน inventory อ่ะอาทุบอาทุบมันนี้หนึ่งอันทุบมันนี้หนึ่งอัน อันนี้กระจกอามานี่ไอ้สัตว์พอพอ
อ้าว
โอ้โหตีสามอัน
แต่มันนักป้องกันไง
มันหมดแล้วมันมีงบจำกัดด้วยด้านล่างอีกนะเว้ยถ้าด้านล่างผมก็จบเพเลยนะ
อ้าว
อยากดูด้านบนอ่ะขอดูด้านบนนะไม่อยากดูด้านล่างด้านบนดูง่ายก็บ้าละดูยากกว่าด้านบน
หาย แล้วริวอยู่ไหน
มาเติมน้ำมัน
ฮะไหน
มาเติมเครื่องออกมาเติมเครื่องออกซิเจนเครื่องทำอากาศเครื่องอะไรสักอย่าง
เอ้ยแล้วมันมีไม้แค่นี้แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
ไม่รอดก็เล่นใหม่ไง
ไม่รอดอืม
เนี่ยกระจกมันยังไม่มันยังมันยังปะแปะไม้ไม่หมดเลยอ่ะอ๋อวิ่งได้
เตอร์เตอร์มามาเตอร์มานี่เตอร์เตอร์เตอร์ลองกดที่อันนี้เลยเส้นไฟดู
เอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ย <laughs> กดอีกปะเนี่ยกด
ใครโดนไฟดูดวะ
ไอ้เหี้ยไม่ไว้กูกดไฟ
ชั้นล่างดูง่ายสุดละ
กูว่าชั้นล่างมาดูเหมือนจะตาย
โอ้มึงปิดไม้เลยตึกตูดมึงเลยเนี่ยโอ้โหเออปิดปิดไอ้เตอร์ปิดแล้ว
เฮ้ยมืด
เตอร์
<laughs>
หัวส้นติด
ว้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ย
อะไรอ่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปไปไปชั้นบนแล้วไปชั้นบนแล้วเตอร์ไปชั้นบน
ไอ้เตอร์ไปชั้นบนไป
ถ้าเจอผีให้เตอร์กดเปิดไฟนะเนี่ยเดี๋ยวเตอร์ดูห้องนี้ไปนะเนี่ยห้องห้องเนี้ยถ้าผีมาตรงหน้าต่างให้เตอร์ให้เตอร์กดเปิดไฟนะ
อ๋อจะบอกว่ายิ่ง ยิ่งยิ่งมืดผียิ่งมาเร็วนะเว้ย
เตอร์มานี่ดิไปไหนไปดูในห้องนั้นดิที่ที่ให้ไปดูอะ
ไอไอไอตรงฝั่งที่ทางห้องน้ำอ่ะมันจะมาบ่อยสุดแล้ว
กลัวว่ะ
ให้เตอร์เตอร์มาดูตรงเนี้ยถ้าผีมาให้เตอร์กดสวิตช์ไฟตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยให้กดเปิดนะ
มีสวิตช์ไฟอยู่เว้ยแต่กูจำ pattern ได้หมดแล้ว
กดเลยไม่ได้เหรอกดกดไว้เลยคาไว้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอผีต่อหน้าต่างก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า กูอยู่ในกล้อง
ไม่อย่าไปนั่งตรงเก้าอี้ดิอันนั้นกล้องวงจรปิด
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไล่แล้วไล่แล้วอย่ากลัวอย่ากลัว
ไอ้ริวรอกูด้วยริวกูอยากอยู่กับมึงอ่ะกูกลัว
ขอไปเติม
แล้วห้องเนี้ยแล้วห้องนี้ใครจะดูอ่ะมาดูอยู่ห้องนี้สิเตอร์เตอร์ดูอยู่ห้องนั้นถ้าผีมีตาขาวๆมาจากตรงหน้าต่างให้เตอร์
ขอไปเติมออกซิเจนก่อนเพเต็ม
<laughs> ให้เตอร์กดเปิดไฟนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผีมันไม่ดุ
ไอ้ริวอะไรไอ้ไปไหนอ่ะ
อยู่ด้านล่าง
ไปอยู่ข้างล่างไง
เมื่อกี้ไปเติมไอ้นี่มาออกซิเจน
ไอ้เหี้ยติดเนี่ย
ดูดีๆนะดูตรงหน้าต่างสองบานให้ดีนะ
ชั้นบน ชั้นบนปะ
สวยเตอร์เตอร์สวย
ชั้นบนเหรอจะรีบกันน่าจะอีหนี
เริ่มผีมาผีมา
อีหนี
เฮ้ย
สวยสวยสวย
ริว
ไปอะผีไม่เหมือนกิวทาโร่จัดเลย
ถ้ามีตาสีขาวตรงหน้าต่างอ่ะให้เตอร์กดเปิดไฟเลย โอ้โหยน่ากลัวแท้
พวกกูกินทำไมเนี่ยมาช่วยที่อะไรเนี่ย
วิ่งเร็วแล้วเตอร์กินทำไม
เออไง กูกิน
เอาไว้หนี
อ่ะหนีได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติตีห้าเดี๋ยวกูออกไปอีกทีนึงไง ถ้าผีมาเดี๋ยวออกไปเติมน้ำมันอีกที
เตอร์ดูดีๆนะห้องตัวเองอะ
มาละ ออกไปเติมน้ำมันก่อนนะจุ้ย
ผีไปละขออนุญาตแอบในตู้เลย
ไอริว
ขอดูกล้องวงจรปิดแป๊บ
หนึ่ง สองไปละ
ผีมาผีมา
อยู่ไหน
ไอสัตว์กูโดนผี target
เอ้าอยู่ไหนอะ
ถอยก่อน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 
อยู่ไหน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านกูโดนเล่นแล้วกูดูกูโดนเล่นกูโดนเล่นปิดประตูปิดประตู จูเอง
จุกจุกไปจุกไป
เฮ้ยผีเข้าไป ผีไปยังไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วมาเร็ว
ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวนะแล้วทำไมผีมันเข้าทางประตูแล้วมันก็หายไปเลย
ช่างแม่งเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะชนะแล้วปะ
ชนะแล้วไอเตอร์ได้
เมื่อกี้
achievement
โอ้ my god
ผีมาแล้วมั้งเนี่ยเสียงมาละโว้ย
เย้
เอาเฮ้ย เสียงกระจกแตก
แล้วเสียงกระจกแตกนี่คือยังไงวะ